อยากรู้ไหมครับว่าเหล็กรูปพรรณรีดร้อนกับเหล็กรูปพรรณขึ้นรูปเย็นเนี่ยคืออะไร มาดูเหล็กรูปพรรณรีดร้อนก่อน จะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันก็คือเหล็กเส้นที่เราใช้สำหรับงานก่อสร้าง แล้วก็เหล็กรูปพรรณอย่างเช่น H beam I beam Y flange วิธีการทำนะครับก็คือวัตถุดิบก็คือเอาแท่ง billet เนี่ยมาอบในอุณหภูมิประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศาเซลเซียส จากนั้นก็ทำการรีดลดขนาดจนได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็รอให้เย็นแล้วก็ทำการตัดสำหรับเหล็กรูปพรรณขึ้นรูปเย็น วัตถุดิบใช้ม้วนเหล็กที่ได้จากการรีดร้อน เอามาขึ้นรูปในอุณหภูมิปกติยกตัวอย่างเช่นเหล็กรูปตัว C วิธีการนะครับก็เอาเหล็กม้วน ที่เราเรียกว่าคอยชีตเอามาใส่ในเครื่องขึ้นรูปลักษณะที่เห็น จากนั้นก็ทำการดัดและก็ตัดในอุณหภูมิปกติ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ